ว่ามองด้วยตาไม่ตรง
เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงหลังบ้านนะคะ ทำอะไรกันเอ่ย
กำลัง
ต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไร ต้นอะไรพี่
ต้นอะไร
ต้นโมก ต้นอะไรหรือเปล่า ต้นไม้ นี่ต้นใหญ่นะ พอแยกออกมา แยกออกมาได้สองต้น อันนี้เป็นต้นสนสวยมากเลย ต้นสนสามต้นค่ะ นี่ต้นอะไร
เห็นนี่ไหมคะ
ต้นหนาม
ว่าใช่นี้หรือว่านี้
<laughs> ตอนเล็กๆแม่เอาอันนี้ไปเล่นนะ ต้นหนาม ต้นอะไรเขาเรียก สวยดี อันนี้พ่อบ้านเอามาจากภาคใต้นะคะนี่ สวยเลย นี่เป็นต้นเล็ก นี่ต้นเล็ก ต้นใหญ่นู้น ถ้าใหญ่มามันจะเป็นอย่างนั้น พี่หลบให้ดูหน่อย ดูต้นใหญ่แน่ ต้นใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ ต้นไม้หลังบ้าน พ่อบ้านปลูกให้เรียงสวยมากเลย นี่ก็สวย ดัดเป็นไทรต้น บอนไซด้วย ใส่เข้า ขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ นี่ดอกไม้ อันนี้สีม่วงนะคะ ดอกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลอีกนะ ลงกระถางแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นต้นหมาก นู้น หมากตกลงมาก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเอาไปปลูกนะคะ หมากลูกใหญ่นะ มันอยู่สูงมาก ย่าเอาไม่ได้นะคะ ปกติย่าจะเอาไปขายนะคะ ซูมไม่ได้ อยู่สูงมากเลยค่ะทุกคน ลูกเต็มเลยนะคะ แล้วลูกสุกก็หล่นเต็มเลยนะคะ พริกนะ สวนหลังบ้านมีการเปลี่ยนแปลง เพราะบ้านเอา อะไรนะ ดอกอัญชันของเราออกไปนะคะ ดอกอัญชันของเราออกไป แล้วก็ ตอนกิ่งไว้นะ ตอนกิ่งไว้หมดแถวนี้ก็ตอน อันนี้เป็น ฝรั่งนะคะ ฝรั่ง นี่เป็นมะม่วง มะม่วง ฟ้าลั่นนะคะ นี่ไง ซุ้มตรงนี้มันจะเป็นซุ้มอะไรนะ ซุ้มดอกอัญชัน เพราะว่าเราออกแล้วนะคะ นี่ หมากที่แม่เหมียวบอกเมื่อกี้ เขาจะหล่นลงมาอย่างนี้ แล้วก็เป็นต้นน้อยนะคะ นู่นสูงมากเลย ลูกดกมาก ลูกดกมาก ข้างๆนี่เป็นลูกหมากของเขาเลยนะคะ ไม่เห็นค่ะทุกคน แต่แม่เหมียวมองด้วยตาเปล่านี่คือลูกดกมากเลย ล้อมๆต้นเนี่ยแบบเต็มเลยนะคะ ยอดมากเลย ชะอม วันนี้เรามาเลาะสวนนะคะ เพื่อส่งงานคลิปยาว พ่อบ้านกับลูกชายก็กำลังทำสวนนะคะทำสวน นานๆเข้ามาสวนเราก็จะสะอาดแบบนี้นะคะ ส่วนแม่แมวก็ช่วยงานเล็กๆน้อยๆอุ้ยกำลังงามเลยค่ะเนาะชะอมเรากำลังงามเลยนะคะ โอเค ได้3 นาทีแล้วคลิปยาวของเรานะคะ คลิปยาว ส่วนอันนี้แม่เหมียวเพาะเองนะคะ ต้นผักหวานเพาะเองเลยนะคะ นี่ยาวไปถึงนู่นเลยเพาะไว้นะคะ ถ้ามันต้นโตแล้วเราค่อยเอาไปลงนะคะใบยี่หร่าพ่อบ้านปลูกสวยมากเลย โอเค บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ยาวแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายกันนะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชม